สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Mitsubishi ป้ายแดงอ้อจัดเต็มนะคะมาส่งเรือค่ะไม่ใช่ อ้ออยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะตรงนี้ก็คืออยู่ในส่วนของ พระตำหนักกรมหลวงชุมพรค่ะก็เอาวิวบรรยากาศทะเลสวยๆมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Mitsubishi ป้ายแดงอ้อจัดเต็มอยู่ที่นี่เลยจังหวัดชุมพรค่ะนี่เลยนะคะมาพร้อมกับวิวทะเลสวยๆนะคะอ้อไม่ได้มาส่งเรือนะคะวันนี้ อ้อมาส่งรถค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแบบ วิวเรือสวยๆนี่ เท่มากเลยไม่ได้เอาเรือคันนี้มาให้เขานะคะไม่ได้เอาเรือใหม่มาให้เขาด้วยวันนี้นะคะอ้อมากับรถคันนี้ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะปลาทูโทนค่ะปลาทูโทนมาอีกแล้วนี่เลยแท้ คันนี้นะคะเป็นปาเจโร่นะคะElite Edition นะคะขับเคลื่อน2ล้อสีขาวนะคะเป็นเครื่อง 2.4 181 แรงม้า7ที่นั่งค่ะ คันนี้มาที่ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 1,548,000 บาทค่ะ ก็ แคมเปญในช่วงนี้ของอ้อนะคะก็ลูกค้าดาวที่ 25% ผ่อน 4 ปีนะคะดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.99% ค่ะแล้วก็ลูกค้าก็จะได้รับชุดแต่งแบบนี้นะคะทั้งคันนะคะเดี๋ยวเรา ลองมาดูกันว่าอ้อมีใส่อะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะในแพ็กเกจนะคะ ก็ในแพ็กเกจนะคะก็จะเป็นตัว โลโก้ตัวนี้อ้อจะแจ้งว่าโลโก้ของรุ่น Elite นะคะจะมีมาพร้อมกับรถจากโรงงานนะคะเป็น Pajero Sport แบบนี้นะคะแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยของเขาก็จะเป็นสีดำมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ตัวนี้อ้อไป wrap เพิ่มนะคะตัว Dynamic Shield หรือหนวดตัว C นะคะ wrap เพิ่มสีดำนะคะให้เข้ากันกับตัวกระจังหน้าของเขาแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นชุดสเกิร์ต Sport Rider M นะคะพร้อมไฟ Daylight ค่ะ ค่ะเรามากันที่ด้านข้างตรงนี้บ้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะในชุดแพ็กเกจของอ้อนะคะซุ้มล้อแบบนี้นะคะสวยงามลงตัวสีดำนะคะเข้ากันกับตัวรถแล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นครอบไฟหน้าค่ะมีโลโก้สีแดงตัวนี้นะคะเล็กๆให้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็มาด้านนี้ค่ะตัวนี้นะคะเป็นล้อลมควันดำขอบ18นะคะของรุ่น Elite นะคะจะเป็นล้อดำแบบนี้นะคะมาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ส่วนตัวด้านนี้นะคะก็อ้อก็จะไป wrap เพิ่มนะคะเป็น wrap สติกเกอร์สีดำเงานะคะเพิ่มเข้าไปให้เข้ากันกับตัวชุดค่ะ แล้วก็ตัว Elite นะคะตรงนี้เขาจะเป็นสีขาวนะคะอ้อก็ไป wrap เพิ่มนะคะหลังคาเขาดำอยู่แล้วราวหลังคาเขาดำอยู่แล้วอ้อไป wrap ตรงนี้เพิ่มให้ค่ะ คันนี้นะคะติดฟิล์มนะคะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะรับประกันที่10ปีบานหน้า40รอบคัน60ค่ะ ก็ดูสบายสบายตานะคะแล้วก็มาที่ด้านนี้ค่ะเป็นเบ้ากันรอยครอบมือเปิดสีดำเพื่อให้เข้ากันกับชุดรถทั้งคันนะคะ two-tone ทั้งคันค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะกาบข้างนะคะเท่มากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะลูกค้าลองมาดูภายในรถกันบ้างนะคะอ้ออยากให้เห็นภายในรถกันบ้างนะคะภายในรถคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะเบาะกันความร้อนนะคะเป็นเบาะ ไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้8ทิศทางนะคะแล้วก็ลองมาดูตรงนี้กันหน่อยค่ะอ้ออยากให้เห็นตัวหน้าจอนะคะไมค์นะคะไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ดิจิตอลค่ะสามารถปรับได้3แบบนะคะเราต้องเข้าไปปรับในการตั้งค่าด้วยนะคะค่ะแล้วก็มาตัวนี้นะคะก็จะเป็นจอหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันในส่วนของผู้โดยสารตอนกลางค่ะผู้โดยสารตอนกลางนะคะ นี่ค่ะภายในนะคะอ้อไม่ได้ถอดเบาะไม่ได้ถอดพลาสติกออกนะคะก็อยากให้ลูกค้าแบบ ได้ใหม่ๆเราก็เลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะแล้วก็เป็นพรมกระดุมค่ะภายในนะคะลองเข้าไปดูนะคะภายในจะเป็นจอกลางค่ะ 10.1 นิ้วนะคะ ค่ะก็เป็นรถ7ที่นั่งนะคะด้านหลังก็คือนั่งได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นข้อ ไฟท้ายนะคะจะเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ ข้อไฟท้ายตัวชุดส ปอยเลอร์นี้ก็คือเขาก็ไปมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสีดำแบบนี้นะคะเพราะว่า Elite จะเป็นสีดำให้แบบนี้ค่ะตัวนี้ค่ะครอบคิ้วฝาท้ายนะคะมีอักษรปาเจโร่สีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตนะคะชุดสเกิร์ตท่อคู่4ท่อค่ะเราลองมาดูนะคะเวลาเปิดปิดว่ามันเปิดปิดง่ายไหมเพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะแบบมันยากอ่ะมันก็ยากจริงๆแหละค่ะโดยเฉพาะถ้า เนี่ยค่ะถ้ามันดังติ๊ดก็คือเปิดแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดเราจะปิดนะคะเราก็เตะเข้าไปใหม่ มันจะต้องมีเซ็นเซอร์ของมันสักจุดหนึ่งอะค่ะแต่ว่าเราห้ามควานหานะคะ มันต้องเนี่ยค่ะดังทีนึงแล้วเอาก็ ลดขาลงมาเลยนะคะมันก็จะปิดให้แบบนี้นะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะไม่สะดวกเตะเปิดปิดนะคะเราก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะปุ่มข้างใต้ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะจากที่มือตรงนี้ค่ะได้เหมือนกันค่ะโอเคแล้วก็มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันให้ค่ะนี่ค่ะเข้ากันนะคะทั้งชุดเลยนี่วันนี้อ้อเอาวิวสวยๆของทะเลมาฝากนะคะดูทะเลดูทะเล นะคะก็เดี๋ยวก็ไปส่งรถที่ชุมพรแล้วค่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะคะเป็น รัฐวิสาหกิจเป็น พนักงานข้าราชการลูกค้าครอบครัว Mitsubishi ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 บาทด้วยนะคะ ลูกค้าตรงนี้ก็คืออ้อเป็นลูกค้าออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างที่อ้อมาส่งที่จังหวัดชุมพรก่อนหน้านี้ก็ไปทางภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางคืออ้อไปหมดนะคะ เป็นลูกค้าออนไลน์ทั้งหมดในเพจนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถดูโปรไฟล์อ้อได้นะคะ อ้อส่งจริงถึงบ้านจริงๆนะคะ ก็ไว้ใจอ้อได้เลยค่ะ แล้วก็แคมเปญของอ้อเนี่ยไม่กักนะคะ อ้อให้หมดงบบริษัทค่ะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักหาอ้อได้นะคะ วันนี้อ้อขอตัวไปส่งรถลูกค้าก่อนค่ะ ขอบพระคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่วิชัยนะคะ
สวัสดีครับ
กับแฟนพี่วิชัยนะคะนาคเป้าวันนี้นะคะอ้ออยู่ที่จังหวัดชุมพรค่ะ
ครับ
ก็พี่วิชัยนะคะ ก็ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะ พี่วิชัย ซื้อรถกับอ้อจากที่ไหนคะ
อ๋อในเพจ
ในเพจใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เห็นในเพจแล้วคือแบบตัดสินใจได้เลยเหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
เห็น เห็นรถสวย
รถสวยก็คือสะดุดตรงที่รถใช่ไหมคะแล้วก็ปกติก็คือไปดูที่นี่มาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ไปดูแล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันไม่แต่งไงไม่ได้แต่ง
ไม่แต่งอะไรให้เลย
ใช่
ก็คือง่ายๆว่าพี่วิชัยชอบที่แบบแต่งแล้วก็คุยกับแฟนพี่แล้วว่าชอบก็ตกลงกันเพราะว่าเห็นแบบว่าเดี๋ยวคุยกับแฟนก่อนเดี๋ยว
ให้โทรเลยพี่บอกว่าโทรเลยอยากได้โทรคุยเลย โทรคุยเลย
<laughs> ค่ะพี่เขาก็โทรมาแต่ว่าเขาก็ลังเลเขาก็ตอนแรกๆก็คือยังกลัวอยู่ว่า
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่ามันเป็นออนไลน์นี่คืออ้อเข้าใจแต่ว่าเพราะอะไรพี่ถึงกล้าที่จะตัดสินใจโอนเงินจองให้อ้อคะในเมื่อ
<laughs> อ่า นั่นแหละปะคุยว่าโอนเข้าบริษัทคือไม่มีปัญหาเลย
ค่ะค่ะอ๋อก็คือง่ายๆทุกครั้งคืออ้อจะให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะก็เชื่อถือได้ค่ะแล้วอ้อก็มีโปรไฟล์ที่แบบส่งจริงทุกจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถเช็คได้แล้วก็ทีนี้ก็เรื่องงั้นเอาขออนุญาตสอบถามพี่ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
สวนทุเรียน
ทำสวนทุเรียนนะคะก็แล้วก็เอกสารที่เรามีอย่างเงี้ยค่ะก็สัญญาอ้อก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากใช่ไหมคะไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
อ่า ไม่อยาก
ค่ะก็แป๊บเดียวก็ผ่านนะคะไม่กี่วัน
เขาทำเร็วทำเร็ว
ค่ะ
ทำเร็ว
แล้วก็รถได้ตรงตามที่กำหนดไหมคะไวดีไหมคะพี่หรือว่ารอนานไหมคะ
เร็วมากค่ะ
เร็วมากนะคะ
เร็วมากค่ะทันใจ
ทันใจ
ทันใจคนอยากได้
<laughs> แล้ววันนี้รถที่พี่เห็นคือถูกใจครบทุกอย่างไหมคะคือตรงสเปคเลยนะคะที่ชอบ
ชอบชอบ
นะคะโอเคงั้นก็วันนี้ก็คืออ้อขอบพระคุณพี่วิชัยนะคะกับแฟนพี่วิชัยมากๆเลยนะคะที่ให้อ้อดูแลนะคะขอให้รถพี่นำเงินมาสู่ครอบครัวพี่ให้กิจการรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่